อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมมา present เรื่องแผนที่เสนอว่าที่ร้อยตรีอาทิตย์ นูระบ๊าฟ หัวข้อที่นำเสนอประเภทของแผนที่ องค์ประกอบของแผนที่ การเลื่อนของทวีป การใช้ประโยชน์ของแผนที่
แผนที่คือ การนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่บนโลกหรือวัตถุอื่น ๆ ในรูปแบบย่อส่วนบนแผ่นวัสดุใช้ลักษณะและมาตราส่วนเพื่อแสดงตำแหน่ง ทิศทาง และลักษณะต่าง ๆ ของพื้นที่นั้น ๆ ประเภทของแผนที่ แผนที่อ้างอิง และแผนที่เฉพาะเรื่อง นอกจากนี้ยังมีการจำแนกมาตราส่วนและลักษณะการแสดงผล แผนที่อ้างอิง เป็นแผนที่ที่แสดงข้อมูลทั่วไปของพื้นที่ เช่น แผนที่ภูมิประเทศ แผนที่กายภาพ และแผนที่รัฐกิจ แผนที่เฉพาะเรื่อง เป็นแผนที่แสดงข้อมูลเฉพาะด้าน เช่น แผนที่แสดงการกระจายของประชากร แผนที่แสดงการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือแผนที่แสดงการคมนาคม
แผนที่แบ่งตามมาตราส่วน แบ่งตามขนาดของมาตราส่วนที่ใช้ เช่น แผนที่มาตราส่วนใหญ่ แผนที่มาตราส่วนปานกลาง และแผนที่มาตราส่วนเล็ก แผนที่แบ่งตามลักษณะการแสดงผล เช่น แผนที่กายภาพ แสดงลักษณะทางภูมิศาสตร์ แผนที่รัฐกิจ แสดงเขตการปกครอง และแผนที่เศรษฐกิจ แสดงการใช้ประโยชน์ที่ดินและทรัพยากร องค์ประกอบของแผนที่ ชื่อแผนที่ ทิศทาง มาตราส่วน สัญลักษณ์ คำอธิบาย สัญลักษณ์พิกัด และขอบระวาง แผนที่แต่ละแผ่นจะแสดงรายละเอียดของพื้นที่หนึ่ง ๆ ระวาง โดยมีองค์ประกอบเหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจและใช้งานแผนที่ได้อย่างถูกต้อง ชื่อแผนที่ ระบุว่าเป็นแผนที่ประเภทใดและแสดงข้อมูลอะไร ทิศทาง โดยทั่วไปทิศเหนือจะอยู่ด้านบนของแผนที่ ช่วยในการค้นหาและกำหนดตำแหน่ง มาตราส่วน บอกอัตราส่วนระหว่างระยะทางบนแผนที่กับระยะทางจริงบนพื้นโลก สัญลักษณ์ เครื่องหมายที่ใช้แทนสิ่งต่าง ๆ ในพื้นที่จริง ช่วยในการอ่านและแปลความหมาย คำอธิบายสัญลักษณ์ อธิบายความหมายของสัญลักษณ์ต่าง ๆ ที่ใช้ในแผนที่ พิกัด ระบบที่ใช้ระบุตำแหน่งบนแผนที่ เช่น ละติจูดและลองจิจูด ขอบระวาง ขอบเขตของแผนที่ที่แสดงบนแผนที่มักมีเส้นขนานและเส้นเมริเดียน
การเลื่อนของทวีป เป็นทฤษฎีทางธรณีวิทยาที่เสนอว่าทวีปต่าง ๆ บนโลกเคยเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันมาก่อน และจึงแยกตัวออกจากกันและเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งปัจจุบัน แนวคิดนี้ได้รับการพัฒนาโดย อัลเฟรด เวเกเนอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ทวีปเคยเป็นผืนเดียวกัน ทฤษฎีนี้กล่าวว่าเมื่อประมาณ 200-3 ล้านปีก่อนทวีปทั้งหมดบนโลกเคยรวมกันเป็นมหาทวีปเดียวชื่อแพนเจีย การแยกตัวและเคลื่อนที่ แพนเจียค่อย ๆ แยกตัวออกเป็นทวีปต่าง ๆ และเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งปัจจุบัน หลักฐานสนับสนุนการเลื่อนของทวีป มีหลักฐานสนับสนุนหลายอย่าง เช่น การต่อกันได้ของทวีป ความคล้ายคลึงกันของซากดึกดำบรรพ์และชั้นหินในทวีปต่าง ๆ ที่เคยอยู่ติดกัน การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก การยอมรับในวงกว้าง แม้ว่าทฤษฎีนี้จะถูกปฏิเสธในตอนแรก แต่ต่อมาก็ได้รับการยอมรับ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีแผ่นเปลือกโลก แพนเจีย มหาทวีปที่เคยรวมแผ่นดินทั้งหมดของโลกเข้าด้วยกัน การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก กลไกที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนของทวีป ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ รอยเลื่อน รอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกที่อาจทำให้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิด
การใช้ประโยชน์ของแผนที่ แผนที่คือเครื่องมือสำคัญที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารและทำความเข้าใจโลก โดยมีประโยชน์หลากหลายทั้งในการใช้ชีวิตประจำวัน การศึกษา การวางแผน และการดำเนินงานในด้านต่างๆ การใช้ประโยชน์ของแผนที่ การเดินทางและการนำทาง แผนที่ช่วยให้เราค้นหาเส้นทางไปยังสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ช่วยให้สามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนและการพัฒนา แผนที่ใช้ในการวางแผนพัฒนาพื้นที่ การสร้างสาธารณูปโภค ต่างๆ เช่น ถนน ระบบประปา การวางแผนผังเมือง และการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติ การศึกษาแผนที่ที่ใช้เป็นการสื่อสาร การเรียนการสอนในวิชาภูมิศาสตร์ และวิชาอื่นๆ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจลักษณะทางภูมิศาสตร์และข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ท่าการทหารและการวางแผนยุทธศาสตร์ แผนที่ช่วยในการวางแผนยุทธวิธี การกำหนดตำแหน่งที่ตั้ง และการประเมินสถานการณ์ในสนามรบ